สวัสดีครับทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านมาดูพระ พระสมเด็จ แหวกม่านของหลวงพ่อกวยกันเนาะ เอ่อเมื่อสักพักก็ได้เข้าไปไล่ดู แม่พิมพ์นะไปไล่ดูแม่พิมพ์ปรากฏว่าแม่พิมพ์ก็ รู้สึกจะแปลกๆนะก็เลยตรวจสอบรายละเอียดลงไปลึกๆ ก็ปรากฏว่า พระสมเด็จ สมาธิแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนี่ย ตามความคิดเห็นผมนะเขาจะมีหลายบล็อกนะหลายบล็อกอย่างน้อยๆต้องมีสามบล็อกนะครับอย่างน้อยๆต้องมีสามบล็อกนะพระสมเด็จ สมาธิแหวกม่านของหลวงพ่อกวยเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีสามบล็อกนะครับ ก็ เลยทำให้ดู พิจารณาดูในหนังสือนานว่าตกลงเขา เขามีกี่บล็อกกันแน่นะครับไปไล่ดูครับแต่ว่าอย่างน้อยๆอยู่ในหนังสือที่บ้านผมมีอยู่สามบล็อกนะครับผม เอ่อขออนุญาตเอ่ยชื่อหนังสือนะครับหนังสือมงคลทิพย์นะครับ เล่มละสอง สองพันห้าตอนที่ผมเช่ามาเอ่อซื้อมาตอนนั้นก็สองพันห้านะ ก็ค่อนข้างที่จะลงได้ได้ละเอียดลงลงเยอะอยู่เหมือนกันนะพระสำนักนี้ของเขานะครับ ก็ดีนะครับเป็นหนังสือที่ดีอีกสำนักหนึ่งครับผม ครับผมสำหรับประวัติคร่าวๆหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี้ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับแล้วก็มาบวชปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ก็อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์พอดีนะครับมาบวชนะครับแล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดโฆสิตารามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ แล้วก็มามรณภาพปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ห้าร้อยยี่สิบสอง นะ พระหลวงพ่อกวยพศนี้ต้องยอมรับว่ามี มาแรงมากๆเลยนะมาแรงมากๆนะมาแรงเกือบทุกพิมพ์นะขนาดพระย่อยๆสมัยก่อนพระย่อยๆพระเกี่ยวกองย่อยๆทุกวันนี้ก็มีราคานะ อืมก็อย่างที่บอกนะเล่าไปแล้วก็ขออนุญาตเล่าอีกนะ เอ่อ พระหลวงพ่อกวยสมัยก่อนที่ผมเดินตลาดนะครับประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับเดินตลาดครั้งแรกๆนะครับ ก็พอมีให้เห็นตามตลาดทั่วๆไปนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วก็ศึกษาพระเนื้อผงยุคเก่านะครับศึกษาพระเนื้อผงยุคเก่าไปก็เลย ไม่ได้มีความสนใจเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยเลยเนาะปรากฏว่า เจอแล้วก็ไม่ไม่เช่าไม่ซื้อมาครับแต่ก็รู้นะครับก็ก็รู้นะครับว่า เป็นหลวงพ่อกวยแต่ว่าไม่ได้รู้ทุกพิมพ์นะครับไม่ได้รู้ทุกพิมพ์นะก็รู้แต่พิมพ์หลักๆอะไรเงี้ยก็ ปรากฏว่าสรุปไม่ได้ซื้อเช่ามาสักองค์เลย <laughs> พอมาถึงยุคปัจจุบันโอ้โหครับผมพระหลวงพ่อกวยนี่มีคนเสาะแสวงหาแล้วก็มีคนเอาไปใช้มีประสบการณ์อะไรมากมายนะมีคนเสาะแสวงหามีคนอยากครอบครองกันเยอะแยะนะครับ ก็เลยกลายเป็นของที่ สมัยก่อนหาง่ายทุกวันนี้หาทำยายากเลยนะสำหรับการเดินตลาดหาพระหลวงพ่อกวยนะครับโอกาสจะเจอพบเจอยากเหมือนกันนะครับผม ครับผม ก็อันนี้ก็เล่าประวัตินะเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยนะครับทุกวันนี้ก็เลยเสียดายนะครับกลัวจะพลาดเหมือนเอ่อพระหลวงพ่อกวยอีกผมก็ไปเจอพระอะไรผมก็เช่ามาหมด <laughs> เช่ามาหมดนะครับ พระรู้จักไม่รู้จักก็เห็นว่าเห็นว่าดีแล้วก็มีโอกาสแท้ก็เช่ามานะ ก็ทุกวันนี้ก็เลยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับพระเก๊เลยเต็มบ้านเลย <laughs> อันนี้ไม่อายนะไม่อายนะเพราะว่าคนโดนพระเก๊นี่ก็ คนเล่นพระเป็นกันทุกคนนะเล่นพระเป็นกันทุกคนเนาะ ขออนุญาตขยับไฟนิดนึงคนเล่นพระเป็นกันทุกคนแหละครับคน แบบเนี้ยไม่มีไม่มีใครซื้อพระแท้นะ ไม่มีใครซื้อพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับผมขอโทษนะมือชนกล้องอีกแล้ว ครับผม มาถึงพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ก็เป็นพระ พระสมเด็จ สมาธิแหวกม่านข้างรัศมีของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะ เอ่อ อย่างที่บอกไปครับเบื้องข้างต้นพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อกวยเขาจะมีหลายบล็อกนะถ้าดูเผินๆก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับมีความคล้ายกันอยู่เนาะถ้าดูเผินๆเนี่ยมีความคล้ายกันอยู่แต่ว่าถ้าดูลงรายลงละเอียดรายละเอียดลงไปลึกๆจริงๆแล้วค่อยไม่ค่อยไม่เหมือนกันนะครับก็ ถ้าถ้าผมจะแยกโดยส่วนตัวของผมนะตามที่ผมสังเกตได้นะ ก็จะมีเอ่อ พิมพ์ แตกต่างกันตรงไหนบางทีก็แตกต่างตรงหน้าตรงหน้าก็แตกต่างกันเนาะตรงเกตก็แตกต่างกันนะ เอ่อพิมพ์พิมพ์หน้ารูปไข่ข้างชิดนะครับ พิมพ์หน้ารูปไข่เอ่อพิมพ์หน้ารูปไข่ฐานชิด พิมพ์หน้ารูปไข่ฐานติด เอ่อ พิมพ์ พิมพ์หน้าเหลี่ยมเกตเล็กอะไรอย่างงี้ป่ะครับ อันนี้อันนี้ที่ผมสังเกตอยู่อยู่ในอยู่ในหนังสือนะก็คือปรากฏว่าเขาไม่เหมือนกันนะเขามีแค่ความคล้ายๆกันเฉยๆแต่ว่าเขาไม่เหมือนกันนะ สังคติการวางสังคติก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะฉะนั้นพระ พระหลวงพ่อกวยเนี่ย ต้องดูต้องดูพิมพ์ดีๆนะครับต้องดูพิมพ์ดีๆรู้สึกว่านะครับรู้สึกว่าพระหลวงพ่อกวย พระหลวงพ่อกวยพิมพ์เนี้ยต้องมีอย่างน้อยๆสามบล็อกสามแม่พิมพ์นะครับสามบล็อกสามแม่พิมพ์เนาะอย่างอย่างองค์องค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ผมจะเรียกว่าเออเป็นแม่พิมพ์หน้าหน้ารูปไข่ฐานห่าง หน้ารูปไข่ฐานห่างหน้ารูปไข่แบบนี้ฐานห่างนะฐานห่างตรงไหนฐานห่างคือตรงนี้นะครับ ตรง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  ตรงปลายฐานบริเวณเนี้ย เขาจะห่างแต่ถ้าเป็นหน้ารูปไข่ฐานชิดตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยเขาจะชิดเขาจะติดกับฐานฐานชั้นล่างตรงนี้เลยเนาะเขาจะติดกันเลยนะไอ้ฐานขยักข้างล่างสุดเนี่ยครับฐานขยักล่างสุดเนี่ยเขาปลายเขาจะติดตรงนี้เลยเนาะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ เอ่อลักษณะของใบหน้านะครับลักษณะของใบหน้าถ้าเป็นฐานห่างจะหน้าเล็กกว่าถ้าถ้าเป็นฐานฐานชิดตรงเนี้ยชิดหน้าเขาจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนะ ถ้าเป็นฐานสี่เหลี่ยมเกตเล็กก็ ก็จะมีลักษณะรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปเองอีกอีกนะครับก็จะสังเกตที่ใบหน้ากันแล้วกันนะครับ เอ่ออย่างอยู่อยู่ในมือของผมนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นหน้ารูปไข่ฐานห่างตรงนี้นะฐานห่างนะ ลักษณะที่สมควรจดจำนะครับลักษณะที่คนสมควรจดจำเกี่ยวกับเอ่อเอ่อ พระสมเด็จสมาธิแหวกม่านข้างรัศมีเนี่ยก็คืออันดับแรกนะถ้าเป็นบล็อกนี้นะ อันดับแรกนะ เออถ้า จะบอกว่าบล็อกนี้มันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าจุดจุดจุดต่างๆก็จะเขาจะดูคล้ายๆกันนะครับ อันดับแรกเนาะอันดับแรกก็จะต้องดูเลยว่าตรงเนี้ยเขามีข้างเม็ดนะครับอันดับแรกนะเราต้องรู้ว่าจะมีข้างเม็ดจะมีข้างเม็ด ไม่มีรัศมีแล้วก็เอ่อ แหวกม่านไม่ไม่ ไม่มีไม่มีข้างเม็ดด้วยเนาะอันนี้ก็แยกกันไปอีกนะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าแหวกมาเอ่อสมาธิแหวกม่าน ข้างรัศมีเนี่ยจริงๆแล้วถ้าตรวจสอบจริงๆแล้วก็มีสามบล็อกนะครับ ลักษณะที่สมควรจดจำพระทั้งสามบล็อกนี้ก็คืออันดับแรกนะครับอันดับแรกเนาะ เอ่อ ซอกแขนนะครับซอกแขนซ้ายตรงนี้เนาะซอกแขนซ้ายตรงเนี้ยเขาจะทำ เขาเขาจะทำเป็นเอ่อ ไม่แหลมนะครับไม่แหลมเนาะไม่ลึกไม่แหลมเขาจะทำเป็นตันๆไว้ตรงเนี้ยนะครับเอ่อไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันไหมตรงเนี้ยเขาจะทำตรงเนี้ยไม่แหลมแต่ด้านด้านด้านขวามือขององค์พระเนี่ยเขาจะแหลมๆเฉียงๆออกไปแบบนี้นะนี่อันดับแรกที่เหมือนกันอันดับสองก็คือ ฐานเนี่ยครับฐานเอ่อผ้าปูผ้าปูนั่งผ้าปูนั่งเนี่ยครับเขาเขาจะเฉียงขึ้นหน่อยหนึ่งนะเขาจะเฉียงขึ้นหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นแบบนี้ทุกพิมพ์นะเป็นแบบนี้ทุกบล็อกนะแต่จริงๆแล้วถ้าลงลงรายละเอียดกันจริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะครับ ผ้าผ้าปูปูนั่งตรงนี้จะจะเฉียงขึ้นนะครับจะเฉียงขึ้นนิดนึงนะครับต้องดูตรงนี้นะเขาเฉียงขึ้นนะฮะเขาเฉียงขึ้นแบบนี้เนาะผ้าปูนั่งตรงนี้นะ แล้วก็ฐานชั้นบนนะครับ ฐานชั้นบนปลายเอ่อ ปลายฐานทั้งสองด้านก็ไม่เหมือนกันเนาะปลายฐานด้านขวาขวามือขององค์พระเนี่ยจะเล็กแล้วปลายฐานด้าน ซ้ายมือขององค์พระนี่จะจะใหญ่นะครับ จะใหญ่นะ อันดับอันดับต่อมาอันดับชั้นที่ชั้นชั้นที่สามนี่เขาจะมี ฐานฐานซ้อนนะครับ ชั้นล่างสุดนี้เขาจะมีฐานซ้อนนะครับ ฐานซ้อนนี่ก็จะแยกออกไปฐานติดฐานไม่ติดอีกนะ อันนี้ก็คือรายละเอียดนะนะรายละเอียดที่ดู ข้าง ข้างของเอ่อพระพิมพ์นี้ก็จะเป็นขอบ ขอบบล็อกนะครับ ขอบบล็อกหรือเปล่าขอบขอบบล็อกนะครับ เป็นขอบบล็อกนะ ข้างของพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อกวยเขาจะเป็นขอบบล็อกนะครับ ขอบบล็อกนี่เนาะ ขอบบล็อก ขอบบล็อกนี่นะฮะ ขอบบล็อกทั้งสี่ด้านด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบเนาะ พระยุคนี้ของ หลวงพ่อกวยรู้สึกจะเป็นพระยุคแรกๆเนาะยุคแรกๆดูจากผมดูประมาณประมาณของ อายุของวัสดุนี่ก็น่าจะประมาณสองพัน สองพันห้าร้อย สิบได้ไหม ประมาณสองพันห้าร้อยสิบนะครับ ประมาณสองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยก็ได้นะพูดถึงนะประมาณสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบนะไม่เกินนั้นนะครับประมาณนั้นนะประมาณอายุนะครับ แต่จริงๆแล้วผมผมไม่ได้เข้าไปอ่านว่าพระรุ่นนี้ของท่านสร้างเมื่อเมื่อปีอะไรนะอันนี้อันนี้อันนี้ต้องขอโทษทุกท่านจริงๆว่าไม่ได้เข้าไปอ่านว่าเขาเขาสร้างปีอะไรก็ถ้าประมาณอายุก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ไม่เกิน สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ประมาณนั้นเนาะแต่ก็ไม่ไม่น่าจะต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับผม ขออนุญาตย้ำนะครับขออนุญาตย้ำเนาะวิธีการดูพระ สมเด็จ พิมพ์สมาธิแหวกม่านข้างรัศมี รัศมีข้างเม็ดนะครับ ชื่อยาวนะครับ พระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อกวยผมดูแล้วเขาจะแยกออกไปอยู่อยู่รู้สึกจะไม่ใช่แม่พิมพ์เดียวครับจะจะจะแยกออกไปเป็นสามแม่พิมพ์นะสามแม่พิมพ์นะผมจะพูดไปตามลักษณะที่ผมเข้าใจก็แล้วกันนะครับ แม่พิมพ์แรกก็คือแม่พิมพ์หน้าไข่ข้างข้างข้างติดนะครับไม่ไม่ใช่องค์นี้นะครับหน้าไข่ข้างติดนะครับ เออหน้าหน้าไข่ขอโทษนะครับหน้าไข่ฐานติดนะครับหน้าไข่ฐานติดเนาะ แล้วก็หน้าหน้าไข่ฐานห่างนะครับเอ่อองค์อยู่ในมือของผมนี้เป็นฐานห่าง นะครับแล้วก็พิมพ์หน้าสี่เหลี่ยมเกตเล็กนะครับ ผมผมสังเกตเห็นอย่างนี้นะแต่ไม่แน่ใจแล้วจริงๆแล้วก็จะมีกี่พิมพ์กันแน่นะครับ แต่ลักษณะที่สมควรจดจำที่เหมือนเหมือนกันก็คือ ซอกรักแร้นะครับซอกรักแร้ตรงนี้ครับเอ่อเขาจะเขาจะเขาจะไม่แหลมนะครับซอกรักแร้ตรงนี้เขาจะไม่แหลมด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยเขาจะไม่แหลมด้านขวามือเขาจะแหลมนะอันดับแรกอันดับสองผ้าผ้าปูรองนั่งนี่เขาจะเขาจะเฉียงขึ้น ด้านซ้ายเอ่อเขาจะเฉียงขึ้นด้านซ้าย ด้าน ด้านซ้ายขององค์พระเล็กน้อยนะครับเขาเฉียงขึ้นผ้าปูตรงนี้นะแล้วก็ฐานชั้นบนเนี่ย ทางด้าน หัวฐานนะครับหัวฐานทางด้านขวาขวามือขององค์พระเนี่ยจะเล็กกว่าหัวฐานทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะฐานชั้นล่างมีเอ่อมีเอ่อเส้นซ้อนอยู่นะฐานซ้อนอยู่ข้างใต้นะครับ ข้างใต้นี่ก็จะแยกเป็นอีกอีก แม่พิมพ์หนึ่งด้วยนะครับจะมีพิมพ์ฐานฐานติดกับฐานไม่ติดเนาะตรงเนี้ยอีกพิมพ์หนึ่งตรงเนี้ยเขาจะติดนะอีกพิมพ์นึงนะ ของเอ่ออยู่ในมือของผมนี่เขาจะไม่ติดนะเขาจะห่างนะ จุดถ้าจะมองลึกๆลงไปฐานตรงนี้นะครับโดยเฉพาะแม่พิมพ์นี้นะ โดยเฉพาะแม่พิมพ์เนี้ยไอ้ตรงฐานตรงเนี้ย หัวหัวหัวฐานทั้งทั้งสองทั้งสองด้านเขาจะยกสูงส่วนตรงกลางนี้เขาจะยุบลงไปนะ อันนี้ถ้าดูลึกๆลงไปอีกนะ อันนี้วิธีการจดจำเบื้องต้นสำหรับการดูพระสมเด็จ สมาธิแหวกม่าน ข้างเม็ดนะรัศมีข้างเม็ดนะครับรัศมีข้างเม็ดเนาะ ประมาณนั้นขอบเป็นขอบบล็อกนะครับขอบเป็นขอบบล็อกเนาะขอบเป็นขอบบล็อกแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับลืมบอกไปว่าพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นพระเอ่อเนื้อดินนะครับเนื้อดินขุยปูเนาะเนื้อดินขุยปูนี่ผมไม่แน่ใจว่าในวงการเขา เขามีกันหรือเปล่านะในวงการแต่ว่าผมเข้าไปเปิดอยู่ดูในหนังสือก็ดูเหมือนว่าจะมีด้วยนะครับดูเหมือนว่าจะมีด้วยนะเขาจะมีเนื้อผงน้ำมันเนื้อผง เนื้อดินผสมผงเนื้อ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะเนาะ ก็จะประมาณนี้ในการพิจารณาเบื้องต้นของเอ่อพระ สมเด็จสมาธิ แหวกม่าน รัศมีข้างเม็ดนะครับชื่ออาจจะยาวหน่อยนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ